คลิปนี้บอก 3 เทคนิคในการเพิ่มยอดขายใน Lazada เป็นยังไง ไปดูกันเลย เทคนิคแรกทำร้านค้าให้เป็นยอดนิยมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปวิดีโอชื่อสินค้านะคะ เราก็ต้องเด่นสะดุดตาแตกต่างจากที่อื่นนะคะเทคนิคที่2นะคะก็คือใช้เครื่องมือของ Lazada ค่ะ ซึ่งมีเครื่องมือฟรีกับไม่ฟรีนะคะ เครื่องมือฟรีนะคะ ไปที่เครื่องมือเพิ่มยอดเข้าชมเลยค่ะ มีหัวข้อหลักๆด้วยกัน 3 อย่างนะคะ สินค้าแนะนำนะคะ แล้วก็เพิ่มยอดเข้าชมสินค้าใหม่ แล้วก็คูปองในการค้นหาค่ะ ซึ่งเครื่องมือเหล่านี้นะคะ ใช้ฟรีแล้วก็เพิ่มยอดชมด้วยค่ะ รายละเอียดเป็นไง คลิปหน้าจะมาบอกกันนะคะ เครื่องมือแบบไม่ฟรีนะคะ ตัวอย่างเช่นโปรโมทผ่าน Lazada โปรโมทผ่าน partner และอื่นๆ อีกมากมายค่ะ รายละเอียดแต่ละตัวจะนำมาฝากอีกทีนึงนะคะ เทคนิคที่ 3 นะคะ ก็คือไปโปรโมททางช่องทางนอกจาก Lazada ค่ะ นั่นก็คือ Facebook Line TikTok หรืออื่นๆ ค่ะ ไงมั่งคะได้เทคนิคกันไปเพียบเลยค่ะ ลองไปประยุกต์กันดูนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าได้ผลยังไงแล้วนะคะ ผลลัพธ์เป็นยังไง คอมเมนต์มาได้ข้างใต้โพสต์นี้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย